Top of the World วันนี้หลังจากญี่ปุ่นออกมาตรการเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวประเทศได้แล้ว เราจะอธิบายให้ฟังอย่างละเอียด และพูดคุยกันถึงขั้นตอนการขออนุญาตเข้าประเทศญี่ปุ่น สามารถเข้าได้ทางสนามบินไหนบ้าง และระหว่างอยู่ในญี่ปุ่นต้องปฏิบัติตัวอย่างไร อย่าพลาดชมกันจนจบรายการนะครับ สวัสดีครับ Top of the World ในวันเสาร์ที่ 4 มิถุนายนนะครับ ผมอยู่กับพี่ตะเกิงสมทรัพย์ครับ สวัสดีครับพี่ตะเกิงครับ
สวัสดีครับ แล้วก็ Top of the World ก็มาพร้อมกับ Around the World นะ
<laughs> แน่นอนว่าก็เรา Around the World ไงพี่ วันนี้พี่ก็อุตส่าห์ใส่เสื้อมาจะโปรโมทรายการเลยนะครับ ก็ข่าวดีสำหรับคุณผู้ชมที่คิดถึงญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นจะเริ่มเปิดให้เราทำวีซ่าคือลงทะเบียนเข้าประเทศญี่ปุ่นได้เนี่ยตั้งแต่วันที่ 10 มิถุนายนนี้เป็นต้นไป
อีก 6 วัน
อีกไม่กี่วันเองนะครับแล้วก็จริงๆลงทะเบียนวันที่ 10 เนี่ยเอาเข้าจริงๆที่เขาประกาศว่า เริ่มเดินทางเป็นกรุ๊ปได้ตั้งแต่ 10 มิถุนายนเนี่ย แต่จริงๆแล้วมันต้องลงทะเบียนล่วงหน้า 72 ชั่วโมงมันก็แปลว่าถ้าลงทะเบียนเปิดให้เริ่มลงทะเบียนได้วันที่
ครับ
10 มิถุนายนเริ่มเดินทางแล้วจริงๆเนี่ยก็คือเร็วเร็วที่สุดจริงๆถ้าทำได้เนี่ยนะครับก็คือวันที่ 13 มิถุนายนนะครับแต่ว่ากรุ๊ปก็จะเริ่มมีการขยับกันแล้วนะครับของเรา The World นี่พี่ตะเกิงเราก็ เริ่มวางแผนแล้วนะว่า
ครับ
จะไปเที่ยวญี่ปุ่นกันทริปแรกเนี่ยน่าจะไปที่ เมืองวากาไนซึ่งอยู่เหนือสุดของฮอกไกโดเลย
ครับ
จะจัดในช่วงต้นเดือนกรกฎาคม เดือนกรกฎาคมเนี่ยจะเป็นเดือนที่เราสามารถที่จะไปดูดอกไม้ที่ฮอกไกโดได้
คือเป็นเดือนที่ร้อนที่สุดของญี่ปุ่นแต่ว่าที่ฮอกไกโดเนี่ย
ใช่ มันจะร้อนไม่มากเพราะว่าเนื่องจากมันอยู่ทางตอนเหนือนะครับ
ก็จะ ร้อนไม่มาก
แล้วก็จะเป็นเดือนที่ดอกลาเวนเดอร์แล้วก็ดอกไม้ชนิดอื่นๆเนี่ยบานสวยงามมากนะครับ จังหวัดที่เราจะไปก็จะเป็นจังหวัดที่อยู่เหนือสุดเลยก็คือวากาไน
ครับ
วากาไนเนี่ยจะเป็นจุดที่อยู่ยอดของฮอกไกโดตรงจุดนั้นเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นประเทศรัสเซียได้ ก็คืออยู่ห่างจากรัสเซียเนี่ยถ้ามองก็ประมาณเกาะสมุยแล้วมองเห็นเกาะพะงัน นอกจากนั้นก็จะมีนั่งเรือไปเที่ยวเกาะซึ่งอยู่ใกล้ๆรัสเซียเข้าไปอีก ซึ่งก็จะเป็นทริปที่จะจัดในช่วงต้นกรกฎาคมนะครับอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปแต่ว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าขั้นตอนในการ
ครับ
เข้าญี่ปุ่นเนี่ยเขาประกาศเขาค่อยๆค่อยๆทยอยประกาศนะครับ
อันนี้คือขอวีซ่าหรือแค่ลงทะเบียน
ต้องขอวีซ่าครับอันเนี้ยตอนนี้ก็มีกำหนดการออกมาอย่างเป็นมีขั้นตอนออกมาอย่างเป็นทางการละก่อนหน้านี้ก็จะมีการค่อยๆบอกว่าต้องทำอะไรยังไงจะบอกช้าๆแต่ตอนนี้เนี่ยเขาบอกมาหมดแล้วอันดับแรกเนี่ยนะครับคนที่จะไปเที่ยวญี่ปุ่นแบบนักท่องเที่ยวนะครับคือถ้าไปแบบ
อ๋อ ครับ
นักธุรกิจเนี่ยขอวีซ่าธุรกิจเขาเปิดมาตั้งแต่มีนาคมละแต่ว่าถ้าจะไปแบบท่องเที่ยวเนี่ย ต้องขอวีซ่าแล้วก็ต้องไปกับ กลุ่มคณะทัวร์เท่านั้น
อืม
โดยคณะทัวร์นั้นเขาระบุเลยว่าต้องมีกรุ๊ปทัวร์ที่มี tour leader หรือมี ผู้นำทัวร์เนี่ยมีไกด์นี่แหละไปด้วยพาไปแล้วก็จะต้อง
อ่า
ลงทะเบียนก็คือเขาน่าจะเพื่อจะช่วยบริษัทท่องเที่ยวในญี่ปุ่นด้วยคือบริษัทนำเที่ยวในญี่ปุ่นเนี่ยต้องเป็นคนบริหารจัดการให้ก็หมายความว่า
ครับ
Around the World จะจัดที่นู่นเนี่ยปกติเราก็จะใช้บริษัทที่เป็นบริษัททัวร์ในญี่ปุ่นดำเนินการเรื่องภายในให้อยู่แล้วนะครับก็ต้องเป็นบริษัทนั้นนะลงทะเบียนให้เราก็ต้องเตรียมข้อมูลยืนยันเรื่องของสุขภาพของผู้จะเดินทางไปญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เตรียมข้อมูลต่างๆส่งไปให้กับบริษัทนำเที่ยวที่ญี่ปุ่นซึ่งอันนี้แน่นอนบริษัททัวร์อย่าง Around the World เนี่ยเราก็จะรวบรวมข้อมูลให้
ทำให้นะฮะ
ส่งไปให้ทางบริษัทนำเที่ยวที่ญี่ปุ่น บริษัทนำเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะต้องเอาไปลงทะเบียนจองในระบบคอมพิวเตอร์ของเขา เป็นใบลงทะเบียนของญี่ปุ่นเป็น entry form เขาก็จะลงทะเบียนเลยว่ากลุ่มนี้ประกอบด้วยรายชื่อกี่คนกี่คนกี่คนลงทะเบียนเป็นคนสัญชาติอะไรวันเดือนปีเกิดเพศอะไรเลขพาสปอร์ตอะไรเดินทางมาบ้าง พอเขาลงทะเบียนเสร็จปุ๊บเราก็เอาเอกสารที่บริษัทนำเที่ยวที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาลงทะเบียนให้เราเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับไปยื่นประกอบการขอวีซ่านะครับโดยการยื่นประกอบคำขอวีซ่าเนี่ยเอกสารชิ้นที่สำคัญที่สุดก็คือเอกสารที่บริษัทในญี่ปุ่นลงทะเบียนให้กับเรา
เอกสารที่สำคัญที่สุดของเราคือเอกสารสุขภาพ
แล้วก็ของเราเองเราต้องเตรียมตัวเอกสารในการยื่นขอวีซ่าก็ตั้งแต่ หลักฐานการทำงานใบรับรองการทำงานใบรับรองเงินเดือน
อืม
statement ธนาคารเขาจะใช้ระยะเวลาทั้งสิ้นเนี่ย5วันทำการในการออกวีซ่าก็พูดง่ายๆก็คือ1สัปดาห์พอดีอ่ะ 5วันทำการก็คือคุณตัดสินใจล่วงหน้าประมาณ7วันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก่อนเดินทางสิ่งที่ต้องเตรียมอย่างพี่ตะเกิงบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องสุขภาพเราจะต้องมีใบรับรองผลตรวจโควิดเป็นลบ
ครับ ซึ่งเร็วละเร็ว ครับ
ที่ออกโดยสถานพยาบาลเป็นรูปแบบของเป็นลายลักษณ์อักษรก็คือเป็นผลตรวจรับรองโควิดเป็นลบภายในระยะเวลา 72 ชั่วโมงก่อนออกเดินทางนะครับพอเราได้ใบนี้มาแล้วเนี่ยต้องเอาใบนี้ไปลงทะเบียนในแอปพลิเคชันของญี่ปุ่น
อืม
คือเรียกว่าแอปพลิเคชันชื่อ My SOS พอลงทะเบียนในแอปพลิเคชันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับเราก็จะได้ QR code มา เข้าประเทศญี่ปุ่นใช้ QR code ตัวนี้ในการ เข้าสนามบินในการตรวจคนเข้าเมืองและแอปพลิเคชัน MySOS นี้เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันในการติดตามตัวด้วย อย่างเช่นสมมติว่าผมเข้าญี่ปุ่นผมโหลดแอปพลิเคชันตัวนี้แล้วผมหายไปเขาจะตามตัวผมได้ว่าโทรศัพท์มือถือคือจริง
ไปอยู่ที่ไหน
ไม่ใช่ตัวผมอยู่ที่ไหนหรอกโทรศัพท์มือถือที่โหลดแอปพลิเคชัน MySOS เนี่ยไปอยู่ที่ไหนอยู่ในเส้นทางที่อยู่ในทัวร์หรือเปล่าหรือเกิดเป็นโควิดขึ้นมาเขาก็จะได้สามารถที่จะติดตามได้ว่าคุณไปทำให้จังหวัดไหนของเขาเสี่ยงบ้างแล้วก็ในเบื้องต้นเนี่ยสนามบินยังเปิดไม่หมดเปิดสนามบินเฉพาะรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะใช้สแกน QR code ตัวนี้ได้เนี่ยโตเกียวก็จะมีสนามบินนาริตะสนามบินฮาเนดะนะครับนาโงย่าก็คือสนามบินชูบุ
อืม
ที่นาโงย่าที่สนามบินชื่อน่ารักชื่อสนามบินชูบุนะครับแล้วก็สนามบินคันไซที่อยู่ที่โอซาก้าแล้วก็สนามบินฟุกุโอกะแปลว่าสนามบินที่ฮอกไกโดชิโตเซะยังไม่เปิดนี่เขาเปิดเพิ่มแล้วนะพี่นเกิงแต่ก็จะมีแค่อย่างที่เรียน
อืม โอ้แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว
แค่ 4จังหวัดนี้ก่อนนะครับในเบื้องต้นแล้วก็ในระยะต่อมาเขาจึงค่อยพิจารณาเปิดที่ชิโตเซะก็คือที่ฮอกไกโดที่นาฮะคือที่โอกินาวะในเวลาต่อไปนะครับ
เหลือเฟือแล้ว อันนี้หมายความว่าถ้าเราจะไปเที่ยวนะฮะเราจะไปเที่ยวซัปโปโรเราก็ต้องไปต่อ flight ภายในนะฮะ
ไปต่อเครื่องบินใช่ครับแล้วก็หลายคนกังวลเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยเขาไม่ได้เข้มงวดเรื่องวัคซีน
ให้ตรวจก่อนเดินทาง
เขาให้ตรวจก่อนเดินทาง 72 ชั่วโมงแล้วก็ที่เขาเข้มงวดก็คือว่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน My SOS
เอาถ้าผมไปแล้วผมไปวางมือถือไว้อะแล้วตัวผมไม่อยู่
ก็นั่นน่ะสิพี่ถ้าเกิดยิ่งอายุปูนนี้ขี้หลงขี้ลืมอยู่ให้วางมือถือที่ไหน
<laughs> อันนี้ถูกจับเลยนะ
จริงแล้วเป็นความรับผิดชอบอะที่เราจะต้องให้เขาสามารถติดตามตัวเราได้ว่าเราอยู่ที่ไหนไม่ออกนอกเส้นทางนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหลักๆที่จะไปญี่ปุ่นตอนนี้ก็คือนักท่องเที่ยวที่ไปแบบเดี่ยวหวังจะไปขับรถเที่ยวที่ญี่ปุ่นยังไปไม่ได้นะครับแล้วก็เขาให้เฉพาะกรุ๊ปทัวร์ไปก่อนต้องมี
อ่า
tour leader
ครับ
ต้องใช้บริการบริษัทนำเที่ยวในญี่ปุ่นในการลงทะเบียนให้เราต้องตรวจล่วงหน้า 72 ชั่วโมงก่อนเดินทางต้องลงทะเบียนในแบบฟอร์มของเขาออนไลน์แล้วก็ใช้เวลาในการขอวีซ่าอย่างน้อย 5 วันทำการ
อืม
เพราะฉะนั้นคนไทยก็น่าจะเริ่มเข้าญี่ปุ่นกันได้จริงๆเนี่ยก็น่าจะหลังวันที่ 15 มิถุนายนไปแล้วเพราะว่าเขาเริ่มให้ลงทะเบียน ในคอมพิวเตอร์ในออนไลน์ได้วันที่
วันที่10
10 มิถุนายนนะครับ
จำได้ไหมตอนที่เราไปจีนเนี่ยนะฮะไม่ว่าเราจะไปที่เมืองไหนของจีนเนี่ยมันจะมี
ฮะ
detect ใบหน้าเราอะ
ค่ะ
นะฮะคือที่จีนคือเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของการติดตามตัวเนี่ย ผมว่ามันง่ายแล้วแหละด้วยเทคโนโลยีสมัยปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่เฉพาะว่าไอ้ QR code อย่างเดียวหรือว่า
แอปพลิเคชัน
แอปพลิเคชันอย่างเดียวแต่ว่าถ้าเราไปที่ไหนก็ตามเนี่ยนะฮะการใช้สแกนใบหน้าเนี่ยเพราะว่าเวลาเดินเข้าไปเนี่ยที่จีนเนี่ยเขาติดตั้งเครื่องไว้แทบจะทุก
ฮะ ฮะ ครับ
จุดการท่องเที่ยวสำคัญเลยคือพอเดินไปถึงเนี่ยเขาก็รู้เลยว่าวันนี้มีกลุ่มนี้ละมาเพราะฉะนั้นก็ตรวจเลยว่ามีแค่นี้ไม่หายไปไหน
ฮะ นี่ก็เป็นขั้นตอนของการเข้าประเทศญี่ปุ่นซึ่ง หลายคนรอคอยแต่ผมเชื่อนะครับว่ามาตรการเขาเนี่ยจะค่อยๆปรับค่อยๆปรับคล้ายๆกับเมืองไทยตอนแรกๆอ่ะที่ค่อยๆเปิดทีละนิดทีละนิดเปิดจากภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เปิดนำร่องในพื้นที่สีฟ้าบางจังหวัดอะไรเงี้ย
ก็อันนี้ต้อง
ญี่ปุ่นก็ค่อย
ผมจะบอกนะอยู่เมืองไทยเนี่ยนะฮะสุดยอดแล้วนะฮะผมไปที่เวียดนามมาเนี่ยนะ
ๆฮะ
เวียดนามเนี่ยไอเราที่เราบอกว่าเขาดีเนี่ยนะเขาเพิ่งเปิดให้คนเวียดนามเนี่ยเที่ยวกันเองเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง
ใช่ฮะ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเที่ยวกันเองมาเป็นปี
แล้วเขาจำเป็นต้องเปิด
มันยังมีสสโง่ๆนะ ไปบอกว่าเมืองไทยไม่พัฒนาเนี่ยไอ้นี่โง่มากนะ
<laughs> เวียดนามยังติดวันละเป็นหมื่นคนอยู่เลย
แล้วเวียดนามเนี่ยเพิ่งเปิดให้คนในประเทศเที่ยวกันเองเนี่ยนะ
ฮะ
เมื่อสักเดือนหนึ่งมานี้เอง
แล้วสาเหตุที่เขาเปิดจริงๆอะก็เพราะว่าเขาเป็นเจ้าภาพซีเกม
โอเคในส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็มีความปลอดภัยระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่ากว่าเขาจะเปิดได้เนี่ยนะฮะเขารอเป็นปีแต่ประเทศไทยเนี่ยเราได้เที่ยวเมืองไทยกันมาเนี่ย2 ปีแล้วนะ
มันก็เลยต้องเปิด ใช่ไหม ครับ คือทุกประเทศเนี่ยเขาก็ต้องวางแผนเขาอะนะแต่บอกว่าคือในภาวะโควิดอย่างนี้เนี่ยมันบอกไม่ได้หรอกว่าประเทศไหนผิดประเทศไหนถูก
ปัญ หาของพวกสสที่มีหัวก้าวหน้าก้าวไกลเนี่ยและชอบชังชาติตัวเองดูถูกประเทศไทยเนี่ยไอ้พวกเนี้ย
นะครับ
ชอบที่จะฝังหัวด้วยข้อมูลที่เป็นเท็จพูดครึ่งเดียวแล้วก็ไปทำให้เด็กๆนะลูกหลานตัวเองโง่ไปในอนาคตเนี่ยมันต้องปรับ
คือมันต้องเอา
สสพวกนี้เมื่อไหร่ที่ไปเป็นรัฐบาลนะจะไปนั่งเอาหัวโขกกำแพงว่ากูไม่น่าสอนลูกอย่างนี้เลยเพราะว่าลูกมาชี้หน้าพ่อว่าเอามึงนะโง่เอง
อ่า อ่า คือจริงๆเรื่องโควิดเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราก็ต้องดูอ่ะเพราะแต่ละประเทศเขาก็จะปรับของเขาอะนะครับ
อืม
ให้ตามวิธีการของเขาอย่างที่บอกว่าไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดแต่เมืองไทยเราเนี่ยเราดำเนินการมาเรียกได้ว่าเป็นที่ยกย่องอันดับโลกเลยนะว่าเราสามารถที่จะระมัดระวังแล้วก็มีมาตรการเกี่ยวกับโควิดได้ดี
แต่คนที่จะ
นะครับ
discredit รัฐบาลไปเรื่อยๆก็คือฝ่ายค้านแล้วก็ discredit โดยที่ไม่มีเหตุผล
อ่า ครับ
บุญตรงนะเมื่อไหร่คนกลุ่มนี้มาเป็นรัฐบาลเนี่ย
ครับ ครับ
เขาก็จะเจอเหตุการณ์แบบนี้
ครับ
ก็คือมันก็จะไม่มีเหตุผลในการไปตรวจสอบรัฐบาลอย่างมีเหตุผลนึกไหมเขาก็จะเจอเรื่องราวที่มันไร้เหตุผลตลอดเพราะตัวเองไปทำสิ่งที่ไร้เหตุผลเอาไว้
ครับ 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 อ่ะงั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับในช่วงแรกของรายการวันนี้ก็อธิบายขั้นตอนการเข้าญี่ปุ่น
นะฮะ ไม่ขายทัวร์ก่อนนะ
อย่างละเอียดละเดี๋ยวช่วงหน้าจะเกิด
ขายทั้งทัวร์ขายทั้งทุเรียน
ช่วงหน้าเราจะชวนไปเที่ยวกันนะครับ
<laughs>
โครงการแหลมผักเบี้ยซึ่งเป็นโครงการที่บำบัดน้ำเสียในบริเวณที่เป็นป่าชายเลนซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่สำคัญเป็นหัวใจของการดูแลรักษาสภาพแวดล้อมทางทะเล
อืม
นะครับพระองค์ท่านก็ไปบำบัดดูแลตรงนั้นเพราะว่าตรงพื้นที่ตรงบริเวณแหลมผักเบี้ยเนี่ยเดิมก็จะเป็นพื้นที่ที่เหมือนกับว่าถูกผลกระทบทั้งเรื่องของมลภาวะต่างๆรบกวนท่านก็จะเข้าไปแล้วก็ไปบำบัดให้น้ำบริเวณนั้นเนี่ยสามารถที่จะกลับมาสวยงามได้อีกครั้งหนึ่งป่าชายเลนเนี่ยนอกจากมันมีความสำคัญในเรื่องของการกรองน้ำจากพื้นดินลงไปสู่ทะเลแล้วเนี่ยป่าชายเลนยังถือว่าเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าอนุบาลพันธุ์ปลาต่างๆ
อืม
Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบินโรงแรม ที่พักรถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ 061-421-0110 061-421-2680 หรือทาง LINE @aroundtheworldtour
Around the World ไม่สามารถพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนได้ จึงจำเป็นจะต้องหารายได้ โดยการนำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ 90 บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ 120 บาท สั่งซื้อได้ที่ 061 421 0110 และ 061 421 2680 หรือสั่งได้ที่ www.aroundtheworldthailand.com
ครับกลับมาต่อกันนะครับกับ Top of the World ในวันเสาร์ต้นเดือนมิถุนายนนะครับ ขออนุญาตเชิญชวนคุณผู้ชมพี่เกิง ไปเที่ยวกันก็คือทริปแรกที่จะเชิญชวนนี่ก็คือไปนั่งเรือ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเรือยอชหรูเนี่ยนะครับในเรือลำนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 11 ห้องนอน
อืม
ก็คือรับผู้โดยสารได้เต็มที่เนี่ยก็แค่ประมาณ 18 คนเท่านั้นแหละ เพราะว่าก็ต้องมี staff มีอะไรของเราไปด้วยเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ก็จะเป็นเรือแบบสบายๆ ชิลๆ แล้วที่สำคัญเรือลักษณะของเรือลำนี้เนี่ยเป็นเรือแบบ catamaran พอเป็น catamaran เนี่ยก็เป็นเรือแบบ body มันเนี่ยจะเป็น2
สอง
แคม
สองแคมแล้วก็มีท้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะโคลงน้อยกว่าเรือปกตินิดหนึ่งก็สามารถท่องเที่ยวกันได้แบบสบาย คือหลายคนบอกว่าเฮ้ยไปเที่ยวเกาะเต่าเกาะนางยวนเนี่ยไปบ่อยแล้ว แต่ว่าจะบอกว่าเที่ยวเรือลำนี้ข้อดีก็คือว่าเรือออกจากชุมพร
อืม
เราจะไม่ได้ไปเที่ยวแค่เกาะเต่าเกาะนางยวน เราจะไม่ได้เที่ยวเกาะอื่น ๆ ที่อยู่ในละแวกทะเลชุมพรนะครับอย่างเช่นหมู่เกาะง่ามก็จะมีเกาะง่ามน้อยเกาะง่ามใหญ่นะครับแล้วก็ไปเกาะร้านเป็ดเกาะร้านไก่ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยคนทั่วไปเนี่ยไม่ค่อยได้ผ่านไปแถวเกาะเหล่านั้นสองเกาะเหล่านั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีสิ่งมีชีวิตใต้น้ำสวย
อืม ครับ
นะครับอย่างเกาะล้านเป็ดล้านไก่เนี่ย ข้างล่างเวลาเราเห็นดอกไม้ทะเลที่เขาเรียกว่าอะนิโมนเนี่ยนะครับมันจะเยอะแบบเยอะเป็นภูเขาภูเขาเลยนะพี่เกิงมันจะสวยงามมาก ออกเดินทางกันเนี่ยวันที่ 15 16 17 18 19เนี่ยคืนวันที่ 18 เราจะมานอนกันที่ชุมพรนอนโรงแรมโนโวเทลชุมพรก่อนที่จะบินกลับ
ครับ
ก็จะเป็นการไปท่องเที่ยวกันแบบส สบายๆนอนในเรือไม่ต้องเปลี่ยนกระเป๋าจัดกระเป๋าย้ายที่นอนได้ไปเที่ยวตามเกาะต่างๆที่อยู่ในละแวกชุมพรเกาะเต่าเกาะนางยวนนะครับอันนี้ก็เรียนเชิญคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปด้วยกันกับเรารับได้จำนวนจำกัดมากๆไปชมธรรมชาติของทะเลที่สวยงามแล้วฤดูนี้เนี่ยเป็นฤดูที่เหมาะกับการท่องเที่ยวในฝั่งอ่าวไทยมากๆเพราะว่าการท่องเที่ยวฝั่งอันดามันเนี่ยมันจบลงตั้งแต่สิ้นเดือนเมษายน
ครับ
นะครับเรามาพฤษภามิถุนาช่วงกรกฎาคมเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ ถือว่า คลื่นลมสงบอากาศดีที่สุดละที่จะเที่ยวในทะเลฝั่งอ่าวไทยเราก็เป็นช่วงวันหยุดด้วยช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงวันหยุดวันเข้าพรรษาคุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปเที่ยวกับเราแบบสบายๆได้นะครับ
ไปเรือแล้วมีเข้าป่าบ้างไหม
เราไม่มีเข้าป่าแต่เรามีขึ้นเขาอีกทริปหนึ่งที่ชวนไปขึ้นเขาเนี่ยนะครับก็คือทริปที่ไปเที่ยวบานาฮิล
<laughs> ครับ
ฮอยอันเพราะว่าฮอยอันบานาฮิลเนี่ยพี่จะเกิงไปมาเมื่อ 2-3 สัปดาห์ที่แล้วถูกไหมพี่จะเกิง
บรรยากาศดีฮะอากาศดีสนุกนะฮะเหมือนอย่างที่ได้ชมในรายการไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะฮอยอันบานาฮิลแล้วก็ฮอยอันเมมโมรีสเนี่ยแล้วก็ดานังเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเป็นทริปที่คุ้มค่านะใช้คำว่าคุ้มค่านะฮะคือไปเที่ยวแล้วเนี่ยทุกจุดที่ไปเที่ยวเนี่ยนะฮะสร้างความประทับใจและที่สำคัญเนี่ยใช้เวลาเดินทางไปยังจุดต่างๆเนี่ยไม่ได้ยาวนานเหมือนเวลาเราไปเที่ยวที่อื่นนะฮะซึ่งต้องนั่งรถบางทีก็2ชั่วโมง3ชั่วโมงบ้างแต่ที่นี่เนี่ยแต่ละจุดเขาเนี่ยนะใกล้ๆสั้นๆและก็อาหารเวียดนามก็ถูกปากคนไทยอยู่แล้วนะครับ
ครับ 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 มันใกล้ๆ ครับ เราก็จะ
โรงแรมดี
ออกเดินทางกันในวันที่ 2 ถึง 5 กรกฎาคมก็คือออกจากกรุงเทพปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะบินไปลงที่ดานังดานังเสร็จเราก็จะขึ้นเขาไปเลยนั่งกระเช้าขึ้นไปบนยอดบานาฮิล
ครับ ครับ
บนเขาบานาฮิลเนี่ยจะเป็นที่ที่อากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีนะครับซึ่งทัวร์ของเราเนี่ยจะต่างกับบริษัททัวร์ทั่วไปตรงที่ว่าเราจะนอนบนบานาฮิลเนี่ยถึง2คืนคือทัวร์อื่นเนี่ยเขานอนอย่างมากก็คืนเดียวหรือไม่ก็ขึ้นไปเที่ยวแต่เรา
คือไปแล้วเต็มอิ่ม ไปแล้วเต็มอิ่ม
อยู่อย่างเต็มที่เพราะว่าที่พักบนบานาฮิลหลายทัวร์เขาค้างคืนเดียวหรือพาแค่ไปเช้าเย็นกลับเนี่ยเพราะว่าค่าที่พักบนนั้นมันแพง
ครับ
แต่ของเราอยู่บนนั้น2คืนให้ได้เที่ยวได้สนุกสนานเดินเล่นบนสะพาน
Golden Bridge
โกลเด้นบริดจ์สะพานที่เป็นรูปมือนะครับเป็นรูปมือเป็นทั้งฝ่ามือเลย
สะพาน 5นิ้ว สะพาน5นิ้ว
นะแล้วก็ผ่านไปใครอย่าไปตัดแต่2นิ้วล่ะ
<laughs>
3นิ้ว <laughs> ไม่ใช่สะพานคนพิการ
แต่ว่าดีนะใครไปคิดไอ้เรื่องสะพานมือมั่งมาขึ้นมาก็ไม่รู้นะก็ดูดีเหมือนกันเป็นเอกลักษณ์
ก็เป็น มืออันนั้นก็จะเป็นจุดที่เราจะไปเที่ยวกันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยอยู่บนบานาฮิล2คืนก็จะลงมานอนที่เมืองฮอยอันที่ฮอยอันก็นอนโรงแรม
ฮอยอันเมมโมรีส
ซึ่งเป็นโรงแรมที่สวยมากก็จะ
สวยฮะสวย
สร้างเลียนแบบสถาปัตยกรรมแบบ Sino-European เลยนะครับก็คือแบบที่ฮอยอันเลยก็จะเป็นหน้าตาของเมืองฮอยอันสวยๆแล้วก็มีโชว์ที่เขาบอกว่าเป็นโชว์ที่อลังการตระการตามากนะครับ
ครับ อ่า คือรำลึกถึงฮอยอันในอดีต
ครับอันนี้
เมื่อครั้งที่รุ่งเรืองนะฮะ
ก็จะเป็นทริปที่เชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวด้วยกันนะครับในเดือนกรกฎาคมนะครับส่วนทริปใกล้ๆในเดือนมิถุนายนก็จะมีทริปที่ไปเที่ยวไป ชิมทุเรียนป่าละอู
เข้าป่าจริงด้วย
จริงๆทริปนี้จุดขายของเราจริงๆคือไปนอนพักที่ โรงแรมเชอราตันปราณบุรี
ครับ
เชอราตันปราณบุรีนี่เป็นโรงแรมที่ห้องพักเนี่ยเป็นห้องพักแบบพูลวิลล่าทั้งหมดเลยอยู่ในบริเวณปราณบุรีเราจะไปเที่ยวกันที่อุทยานแห่งชาติเขา300ยอดซึ่งอุทยานแห่งชาติเขา300ยอดเนี่ยมันจะมีคลองแดงซึ่งเวลานั่งเรือเข้าไปชมภายในคลองแดงแล้วเนี่ยนะครับก็จะได้ชมทัศนียภาพของขุนเขาที่สวยงามคือหลายคนจะบอกว่าการล่องคลองแดงเนี่ยนะครับทัศนียภาพเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกุ้ยหลินแต่เป็นกุ้ยหลินแห่งประจวบคีรีขันธ์แล้วก็พอเที่ยวที่นั่นเสร็จเนี่ยระหว่างการท่องเที่ยวเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้ไปชิมทุเรียนป่าละอูซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเทศกาลทุเรียนป่าละอูพอดี
คือปฐมฤกษ์เลยนะ
ใช่เพราะว่าทุเรียนป่าละอูเนี่ยจะเริ่มทยอยส่งตั้งแต่ต้นมิถุนายนแล้วทริปนี้ก็จะไปกันในช่วงประมาณในเดือนมิถุนายนนะครับก็เชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวกันนอกจากนั้นเนี่ยในทริปก็จะมีไปเยี่ยมชมโครงการตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่
ครับ
9 เพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่ารัชเกล้ารัชกาลที่ 9 เนี่ยพระองค์ท่านเนี่ยประทับอยู่ที่พระราชวังไกลกังวลอยู่ในระยะเวลาที่ค่อนข้างนานพระองค์ท่านก็จะมีโครงการตามพระราชดำริเนี่ยอยู่ในจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยหลายโครงการนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการแหลมผักเบี้ยซึ่งเป็นโครงการที่บำบัดน้ำเสียในบริเวณที่เป็นป่าชายเลนซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่สำคัญเป็นหัวใจของการดูแลรักษาสภาพแวดล้อมทางทะเล
ครับ อืม
นะครับพระองค์ท่านก็ไปบำบัดดูแลตรงนั้นเพราะว่าตรงพื้นที่ตรงบริเวณแหลมผักเบี้ยเนี่ยเดิมก็จะเป็นพื้นที่ที่เหมือนกับว่าถูกผลกระทบทั้งเรื่องของมลภาวะต่างๆรบกวนท่านก็จะเข้าไปแล้วก็ไปบำบัดให้น้ำบริเวณนั้นเนี่ยสามารถที่จะกลับมาสวยงามได้อีกครั้งหนึ่งป่าชายเลนเนี่ยนอกจากมันมีความสำคัญในเรื่องของการกรองน้ำจากพื้นดินลงไปสู่ทะเลแล้วเนี่ยป่าชายเลนยังถือว่าเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าอนุบาลพันธุ์ปลาต่างๆในทะเลคือปลาหลายชนิดเนี่ยมันมาวางไข่มาออกลูกออกหลานแล้วก็มาเป็นพื้นที่อนุบาลของสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิดก่อนที่จะกลับคืนไปสู่ทะเลนะครับซึ่งรัชกาลที่
อืม ครับ
9 ท่านก็ทรงมีพระอัจฉริยภาพในเรื่องของการดูแลรักษาน้ำและดินเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นโครงการแหลมผักเบี้ยก็จะเป็นหนึ่งในโครงการที่ในเส้นทางนี้เนี่ยเราก็จะได้ไปเที่ยวด้วยก็เชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวในทริปของเราในช่วง เดือนมิถุนายนนี้
แล้วแต่ถ้าใครไม่ไปแล้วอยากจะสั่งเฉพาะทุเรียนก็สั่งได้
ได้ครับสามารถสั่งได้เลยนะครับราคากิโลกรัมละ395 บาทนะครับรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วในกล่องที่บรรจุทุเรียนเนี่ยกล่องหนึ่งเราจะบรรจุ2ลูกซึ่งทุเรียนขนาดที่เรียกได้ว่ากำลังดีหรือเกรด A เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 2.7 กิโลคือไม่เล็กเกินไปถ้าเล็กกว่านั้นเนี่ย
อืม
ลูกละ2โลลูกเล็กๆเนี่ยเขาก็จะคัดออกถือว่าเป็นทุเรียนที่ไม่ได้คุณภาพ
เล็กกว่านั้นกินไม่อิ่ม
ไม่ใช่ได้กว่านั้นเนี่ยมันก็ไม่หนักที่เปลือกแล้วนะครับ
กินไม่สะใจ
เนื้อมันก็จะไม่เยอะก็ 2.7 กิโลแต่ใหญ่เกินไปก็ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นขนาดกำลังดีประมาณ 2.7 3 กิโล
ครับ
ถึง 4 กิโลอะไรทำนองเนี้ยนะครับซึ่งคุณผู้ชมที่สั่งกับเราเนี่ยก็สามารถจะเลือกสั่งได้ว่าจะเอากล่อง1ใส่2ลูกจะเอากล่องละ6กิโล7กิโลหรือ8กิโล
อืม
เดี๋ยวเราก็จะจับคู่ทุเรียนไซส์กำลังดีให้อย่างเช่นสมมติคุณผู้ชมสั่ง6กิโลก็อาจจะเอาไซส์ 2.7 กิโลไปคู่กับ 3.3 กิโลก็รวมกันเป็น6กิโล
ครับ
คุณผู้ชมที่สั่งแบบ7กิโลก็อาจจะได้ 3.3 ลูกหนึ่งนะครับแล้วก็ 3.7 อีกลูกหนึ่งเอามารวมกันเพื่อให้ได้7กิโลนะครับก็ลองเรียนคุณผู้ชมนะครับให้ช่วยกันสั่งซื้อได้นะครับ
สมมติว่า ถ้ามีคนสั่งสักตันหนึ่งเนี่ยเอาไปขายต่อที่เชียงรายอย่างเงี้ยเอาไหม
โอ้โห จริงๆแล้วมันจะมีคนที่สั่งกับเราที่เป็น
<laughs> โฮเซล
<coughs>
ร้านใหญ่ๆ
เอาไปขายที่ตลาดเนี่ยติดต่อเข้ามาได้เพราะว่าเราก็จะสามารถที่จะขายแบบทุเรียนแบบราคาส่งนะต้องซื้อทีละแบบจำนวนเยอะๆนะครับซึ่งการสนับสนุนทุเรียนป่าละอูเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นการสนับสนุนโครงการตามพระราชประสงค์ของในหลวงรัชกาลที่9เพราะว่าพื้นที่ที่ป่าละอูเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ทางรัชกาลที่9เนี่ยท่านพระราชทานที่ดิน
อืม ครับ ครับ
ให้กับเกษตรกรในละแวกนั้นได้มีที่ทำกินในอดีตเกษตรกรในละแวกนั้นเนี่ยเป็นชนกลุ่มน้อยซึ่งหากินแบบเร่ร่อนก็คือทำไร่เลื่อนลอยพระองค์ท่านก็อยากให้ อยู่เป็นที่เป็นทางหนึ่งในการสงวนรักษาพื้นที่บริเวณอุทยานแห่งชาติเขื่อนแก่งกระจานไว้ด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ทางสมเด็จย่าก็ทรงพระราชทานกล้าพันธุ์ทุเรียนหมอนทองจากนนทบุรีเนี่ยไปให้ทดลองปลูกที่ป่าละอูปรากฏว่าพอปลูกแล้วเนี่ย มันออกลูกออกมาแล้วรสชาติอร่อยต่างจากที่อื่นๆ
ครับ
นะครับก็เลยกลายเป็นทุเรียนป่าละอูขึ้นมาโดยเฉพาะนะครับก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับผมอีกทริปหนึ่งที่คุณผู้ชมสนใจกันมากเนี่ยคือทริปปีนัง
โอ้ทริปแรกเนี่ยเต็มไปแล้ว
เราเปิดเราเต็มไปเรียบร้อยแล้วทริปแรกบินไปปีนังจากปีนังเนี่ยเข้าไปเที่ยวที่
เบตง
เบตงเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ราบไม่ต้องข้ามเขาเหมือนกับไปลงหาดใหญ่แล้วไปเบตง
ต้องบอกว่าทริปแรกเนี่ยนะที่ว่าเต็มเนี่ยคือ30ท่านนะฮะอันนี้เต็มเต็มเต็มเอียดเลยนะฮะ
นะครับ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเข้าออกทางปีนังนะครับแล้วก็ไปปีนังพักที่ปีนังเที่ยวที่ปีนังซึ่งถือว่าเป็นเมืองมรดกโลกแล้วครั้งหนึ่งในอดีตนานมาแล้วเนี่ยปีนังเป็นส่วนหนึ่งของด้ามขวานของแผ่นดินสยามนะครับก็มีวัดที่รัชกาลที่4เนี่ยท่านทรงไปสร้างเอาไว้ที่ปีนังด้วยเราก็จะได้ไปเที่ยววัดไทยที่สร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่4ก่อนที่เราจะสูญเสีย
ครับ
พื้นที่ตรงบริเวณท่อนปลายของแหลมมาลายูเนี่ยให้กับทางอังกฤษที่มาล่าอาณานิคมในบริเวณนั้นก็ทำให้แหลมมาลายูส่วนที่เคยเป็นพื้นที่ของสยามประเทศเนี่ย
ครับ
ต้องถูกตัดออกไป เราไปเที่ยวปีนังไปชมอาคารบ้านเรือนแบบชิโนยุโรเปียน เสร็จแล้วก็ข้ามมาทานอาหารอร่อยๆที่เบตงกันนะครับทริปนี้ก็เชิญชวนเราเปิดทริปที่2นะครับออกเดินทางวันที่ 25 26 27 28 เดือนมิถุนายนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่สนใจจะไปเที่ยวปีนังกันก็รีบจองเข้ามาทันทีเลยนะครับ ในราคาเดิมท่องเที่ยวสถานที่แบบเดิมกำหนดการเหมือนเดิมทุกประการ เพียงแต่เราเพิ่มอีกหนึ่งทริปตามความต้องการของคุณผู้ชมนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตผมกับพี่ทะเกิงก็ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันวันพรุ่งนี้เวลา 10:30 น.ครับ วันนี้สวัสดีครับ